สวีดักสวัสดี พบกับคอกวัวคนจนซีซั่นสองจ้า คอกงัวคอกงัว
เอาตัวนี้เลย
คลิปนี้เราสิดังไปนำกันในคลิปนี้ เฮ็ดแบบเป็นตาดีกว่าอยู่หั้นอีกแบบเยอะเธอ
ใส่สามทั้งหมดใส่สี่ หอยมันก็สิแม่นเรื่องพอดี
พ่ออยู่บ่ไหมเอาอีกอยู่บ่พ่อลุง ซ้ำเราบ่อยู่
มันเหลื่อม
<laughs> ซ้ำอีแม่บ่อยู่อีกอยู่บ่ไหม
ตีไปเอ้า
นี่พอพี่เขา อยู่อยู่บ่แฟน
เอาไว้สิขายเนาะ
อีพอแล้วบ่ขายเดี๋ยวขอทาน
โอ้ยอย่าเจิดมาใส่หัวข้อยเด้อ
ไม่ไม่เตรียมผิดเตรียมเดียนเนาะมาถามเหมาสี่พันเนาะไผสิขายหัวมันขอทานได้เงินจังให้หมื่น หัวอีไปมันใจนี่พอ มีแต่นั่งไว้
เราไปสิขายเนาะ
อีพอแล้วบ่ขายเดี๋ยวพอทาน ไม่ไม่เตรียมขีดเตรียมเดือนเนาะมาถามเหมาสี่พันเนาะไผสิขายของมันพอทานได้เงินจังให้หมื่น
โอ้ยอย่าจะเจิดมาใส่หัวข่อยเด้อ
หัวอย่าไปมั่นใจนี่พอ อย่าไปนั่งเลย
คอกงัวกะทัดรัด
ตอนเด็กเขาเฮ็ดรักขึ้นก่อนนี่ตานี่เขาไปหมางอีกเดือนหนึงก่อนเขาเลยมาเฮ็ด
อยู่ว่าซั่น
คอกงัวตัวนี้เราสิตั้งงบจักบาท คอกงัวคอกแรกเราตั้งงบจักบาทพันเจ็ดบ่
โอ้ย สร้างสร้างอยู่มาเบิดมือหาหมดแล้ว
คอกงัว อันนี้มันเบิดนำค่าคอกงัวหรือค่าหยัง
ครับ
ไอ้ฝั่งทางอั่นเฮ็ดลงมานี่สิเฮ็ดสิเฮ็ดอันนั้นบ่
ตัดนี่ออก ตัดนี่ออกเฮ็ดหงหญ้า
โอ้คือสิมาหรูหราหมาเห่าแท้น้อ